สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องวัวไทยพารวยและเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือครับ เอาสำหรับคลิปนี้ผมก็สิพามาเบิ่งงัวประกวดเนาะครับเนาะ อยู่ที่ สกลนครครับอำเภอเมือง ครับมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบ เอ็ดเดือนมกราหกห้าครับ มื้อนี้มีงานประกวดโคกระบือครับ ว่างๆเลยพาท่านผู้ชมมาเบิ่งครับ การประกวดโคกระบือ ครับมีแต่ตัวงามๆตัวใหญ่ๆ ใครเข้ามาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์เนาะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้ช่องของ วัวไทยพารวยและเกษตรกรผู้เลี้ยงโคครับ ก็เดี๋ยวผมก็สิพาทัวร์เบิ่งงัวเนาะครับงัวงาม สายพันธุ์หยังเลือดร้อย พวกอเมริกาบรามันเลือดร้อยครับ ก็สิพาย่างพาชมเบิ่งนะครับเนาะ ไปครับเดี๋ยวหันกล้องจักหน่อยกันครับ นี่ครับ พ่อแม่พี่น้องนี่ เพิ่งได้ลูกมาของลูกเอลโมครับ ลูกอยู่ทั้งหลังพุ่นครับ แบรนด์ วี พี นี่ครับ ลูกเอลโมนะครับ เบิ่งครับพาเบิ่ง โอ้ นี่ครับ หลังดี นี่ครับลูกลูกผู้ ลูกตัวผู้เนาะครับพี่น้องครับ งัวประกวด นี่ครับแม่เพิ่งออกลูกได้ครับนี่ ลูกเอลโมเนาะครับนี่ลูกตัวผู้ครับ แบรนด์ วี พี ครับ เดี๋ยวก็สิพาไปชม งัวอื่นอีกนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ อยู่ที่สกลนครครับ มีแต่งัวประกวดงัวงามๆครับ งัวงามงัวสวย ผู้ใดมาสนามไอ้งัวประกวดสกลก็ทักทายได้เนาะครับ นี่ ผมก็รอเบิ่งเพิ่นประกวดเนาะครับ ครั้งแรกครับที่ได้มา เบิ่งงัวประกวด ครับ
อันนี้รุ่นเดียวกันบอก
นี่ครับ ก่อนสิไปเบิ่งงัวประกวดครับ ไปเบิ่งชาโรเล่รับแชมป์ก่อนครับ
เอ็มเอ็มไปแล้ว
ประกวดชาโรเล่เสร็จก็สิเป็นพวกงัวบราห์มันเนาะครับ ครับ
งานกิ๊ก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 แบบนั้น
บราห์มัน
เราจะได้เห็นสีสันนะครับผม ทีนี้ก็จะเป็นความสามารถของโคในคลิปนะครับผมที่เขาจะ
นี่ครับ ผลงานของเขา
งานของเขา ออกมาจี
การตลาดดี
อืม ผลงานของลูกอาปาเช่ครับ นะครับ ลูกสาว ครับ เบิ่งนี่เสร็จเราก็สิเข้าไปเบิ่งงัวประกวดต่อนะครับ ก็รอชมงัวประกวดต่อนะครับ
คอมันก็ดีครับ คอมันก็ดี
Produce ham, cow, with a Red sire, and they uh, both of them uh, have uh, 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 red color.
ครับสำหรับในการประกวดแบบกลุ่มนะครับเพศเมียในวันนี้นะครับ ก็เข้ามากลุ่มเดียวนะครับสำหรับ ลูกที่เกิดจากแม่สีเทานะครับ แต่วันนี้นะครับท่านกรรมการบอกว่าน่าจะนะครับพ่อที่เป็นโคสีแดงนะครับ ลูกทั้งสองตัวก็เลยออกมาเป็นสีแดงนะครับ
Uh, what are we looking in this group classes uh, of the uh, gray producer of dam here is uh, we are looking how from the same mother, different father, uh, will produce like the mother.
ครับซึ่งสำหรับในการตัดสินนะครับ แบบกลุ่มนะครับสำหรับลูกที่มาจากแม่โคสีเทาเนี่ยนะครับสิ่งที่จะพิจารณา
Uh, each other, like uh, their head, their hump placement, the depth of body, the length of body. They, they look alike as the uh, frame and uh, the, the, the composite of the, uh, to each other.
ครับซึ่งนะครับเมื่อพิจารณานะครับโคทั้งสองตัวนี้นะครับยืนเปรียบเทียบกันเนี่ยนะครับ ก็นะครับจะมองพิจารณาถึงความใกล้เคียงกันนะครับตั้งแต่นะครับหัวนะครับลักษณะโครงสร้างนะครับ ความยาวความลึกของลำตัวนะครับ การ วางตำแหน่งของตะโหนกนะครับ มีความ ใกล้เคียงกันนะครับ
Yes, uh, I, I think they, they uh, the cow has produced uh, an excellent uh, uh,
นะครับท่านกรรมการก็นะครับ ให้ผลตัดสินนะครับว่านะครับถึงแม้จะเข้ามากลุ่มเดียวตอนนี้ก็สามารถที่จะชนะตัวเองได้นะครับครับ
เอ่อ Grey Produce of Dam นะครับ ซึ่งเกิดจากแม่เทานะครับ Miss เอส เค เจ็ดสามหก ที ที นะครับ แล้วก็มีลูกที่เข้ามาโชว์มาประกวดในวันนี้คือ มิสเตอร์ พี แซด Hero ศูนย์หกทับหนึ่ง อี ที แล้วก็ Miss พี แซด ครับ กลุ่มบามันภูพานนะครับ คุณไกรล่านะครับ เป็นผู้มอบครับ ครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับ ไร่นุชบุตรฟาร์ม มีวัวสวยๆเยอะมากฟาร์มนี้นะครับ ไปประกวดที่ไหนก็ มีรางวัล ติดไม้ติดมือตลอดนะครับ แสดงถึงการดูแลเอาใจใส่นะครับ การคัดสรรพันธุกรรม นะครับ ของวัว เป็นอย่างดียิ่งนะครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการประกวดนะครับ Red Produce of Them นะครับ อันนี้แม่พันธุ์แดงนะครับ แม่พันธุ์แดง ลูกที่เกิดจากแม่พันธุ์สีแดงนะครับ ซึ่งมีอยู่สองกลุ่มนะครับ แม่พันธุ์ก็คือจิวเล็กแปดสองห้านะครับ ส่วนลูกที่มาโชว์วันนี้นะครับ มาประกวดวันนี้ก็คือมิสเตอร์จิวเล็กอาปาเช่เก้าเก้าเก้านะครับ และก็คือไออีกตัวก็คือมิสเตอร์จิวเล็กวินเนอร์สามสองกลุ่มที่สองนะครับ จาก วาย แซด สันติฟาร์มนะครับ วาย แซด สันติฟาร์มแม่พันธุ์ก็คือ Miss วาย แซด หนึ่งหนึ่งห้า อี ที นะครับแล้วก็มีลูก ก็คือ Miss วาย แซด ปันปัน แปดแปดเจ็ดทับหนึ่งนะครับ แล้วก็ Miss วาย แซด อันอัน แปดแปดแปดทับสองนะครับกลุ่มแรกของจิวเล็กจะเป็นเพศผู้ทั้งหมดนะครับ ส่วนกลุ่มที่สองของ วาย แซด จะเป็นเพศเมียนะครับ เพศเมียทั้งหมด แต่ละกลุ่มก็จะมีอยู่สองตัวนะครับ